สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้แม่แก้วสิพามาหมกปีใส่หมูเนาะจ้าเนาะ ปีเฮาก็ เอามาเป็นหัวเนาะจ้าเฮาก็มาปาดออก ปาดกาบมันออกแบบนี้เนาะจ้าแกะแกะกาบแดงๆมันออกจังซี่เนาะ แล้วก็ มาซอยซอยใส่น้ำเนาะจ้า ใส่น้ำเกลือ เฮาก็ตักน้ำมาใส่หม้อแล้วเฮาก็เอาเกลือใส่ เกลือใส่แล้วก็ หั่นหั่นปีเนาะจ้าหั่นปีนี่นี่ สิแม่สิหมกเนาะหั่นแบบนี้เนาะจ้าเนาะคันบ่ใส่เกลือมันสิแหล่เนาะจ้ามันสิดำ ต้องใส่เกลือแล้วก็ให้น้ำท่วมไว้เนาะจ้าเนาะนี่นี่นี่แบบนี้เนาะจ้า แม่สิหมกใส่ หมกใส่หมูเนาะจ้านี่หมู หมูประมาณสี่ขีดนะจ้าสี่ขีดนี่ หมูสามชั้นปนเนื้อเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวคอยเบิ่งนะจ้าแล้วแม่สิเอาหมูนี่ไปผัดใส่พริกเนาะ ผัดซะก่อนเนาะจ้าเฮ็ดแบบผัด มันจังแซ่บเนาะจ้า จ้าแม่สิผัดเนาะจ้าเนาะแม่สิผัดบัดนี้มาเบิ่งพริกเนาะจ้าพริกตำใส่ ตะไคร้ใบบักกูด เอ่อตะไคร้ใบบักกูดแล้วก็หอมแดงกระเทียมเนาะจ้า ตำใส่คลุก คลุกตำคลุกใส่กันจ้านี่ เอาเสียวมาผัดก่อนนะจ้าเบิ่งวิธีผัดแม่เนาะอันนี้แม่เฮ็ดเตาถ่านนะจ้าเนาะ นี่เตาถ่าน เอาน้ำมันใส่ก่อนนะจ้าก่อนที่ผัด เอาน้ำมันใส่ น้ำมันหมูนะจ้า น้ำมันหมูได้จ้ะล้วนออกจากแคบหมูนะจ้ะเนาะ แล้วก็ตักพริกใส่พริกที่เขาตำไว้ผสมกันแล้วนะจ้ะ ตักลงไปเพราะว่ามื้อนี้แม่เฮ็ดหลายนะจ้ะเฮ็ดขายน้ำเนาะ ผัดเลยผัดให้หอมนะจ้ะ ผัดให้หอมไปเลย แล้วค่อยเอาหมูมาใส่ ผัดพริกดีๆให้หอมๆนะจ๊ะ ถ้าบ่ผัดแบบนี้มันบ่แซ่บแม่ว่า คือเฮาสิเฮ็ดแบบ ธรรมดาโบราณเฮาก็ได้ เอาพริก ลงผสมกับ ปีเลยตำตำปีพร้อมนะจ๊ะตำปีคลุกใส่กันกับหมู แบบนี้เฮาบ่เฮ็ดแบบนั้นนะจ๊ะเฮ็ดแบบนี้มันสิแซ่บกว่า ผัดพริกผัดไปผัดมานะจ๊ะเนาะ เออผัดพอเอาแล้วจ้ะ ผัดพริกก่อน หรือเฮาสิผัดหมูก่อนเอาหมูลงมาเจียวก่อนก็ได้จ้ะเฮ็ดได้ทั้งสองอย่างนะจ๊ะเนาะอันนี้มื้อนี้แม่เฮ็ดเอาพริกมาผัดก่อนจ้ะ แล้วก็เอานี่หมูนะจ๊ะเนาะแม่เทหมูลงไปผัดใส่กันเลย ผัดหมูใส่พริกเลยทีนี้คลุกเข้าให้เข้ากันนะจ๊ะเนาะ สิได้เข้ากันล้วนหมู ให้หมูแห้งๆจักหน่อย <coughs> นี่จ้ะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดแบบนี้สูตรนี้มันสิแซ่บเนาะมันสิหอมเนาะจ้ะเนาะเวลาเราสุกแล้วเวลาหมกปีสุกแล้วมันก็สิแซ่บกว่ากันนี่จ้ะ นี่เขียนไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ เขียนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราสิเอาเครื่องมาใส่เอาน้ำปลาเอาชูรสมาใส่เนาะจ้ะ ผัดใส่เครื่องแล้วเนาะจ้ะเนาะน้ำปลาใส่ชูรสใส่น้อยหนึ่งเนาะจ้ะแล้วก็คือสุกแล้วนะจ้ะพอแล้วล้วนแล้วต้องเอายกลงเนาะจ้ะ ยกลงเลยจ้ะ แม่สิเอามาใส่กับปีเนาะจ้ะ จ้าหลังจากแม่ล้วนหมูแล้วเนาะจ้ะเนาะ เออแล้วก็มาตำบัดนี้สิเอาหมูมาตำเนาะจ้ะเนาะ นี่เฮ็ดแบบตำเนาะ ตำปีเนาะจ้ะตำปีใส่หมูหมูที่เฮาล้วนแล้วเนาะจ้ะนี่ คันบ่ตำเฮาก็ว่ามันแข็งเนาะจ้ะย่านมันแข็งมันสิบ่แซ่บเนาะจ้ะเนาะมันสิบ่นิ่มบ่อ่อนเนาะเวลา เฮาสุกมันสุกแล้วนิ่มสิได้เข้ากันกับเนื้อหมูดีๆนี่จ้ะ แม่สิตำให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ตำให้เข้ากันเนาะ ตำแล้วก็คือ จะค่อยตักออกไปหมกเนาะจ้ะไปใส่เครื่องหมก จ้ะ ตำไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ ตำไปเรื่อยๆจ้าจ้าเพื่อนๆ นี่ละแม่ตำแล้วเนาะจ้าเนาะตำแล้วเอามาคลุกใส่กันคลุกใส่กันใส่กะละมังไว้เนาะจ้าก่อนเราสิห่อเนาะเราก็ต้องปรุงเครื่องก่อนเนาะจ้า นี่เครื่อง อันนี้ก็มีน้ำปลาร้าเนาะ ปลาร้าก็เอาแต่น้ำมันเนาะจ้าหมกปีเพิ่นต้องใส่ปลาร้าเนาะ มันจังแซ่บมันเป็นเป็นแนวของมันเนาะจ้า อันนี้ใบ นางรักจ้าแล้วก็มีน้ำปลา มีน้ำปลาแล้วก็มีชูรส นี่จ้า นี่แม่สิเอาอันนี้เทใส่เลยเนาะจ้าเนาะ เอาน้ำปลาร้า